สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับผมก็จะมาเล่น Paquito นะในช่วงคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาเป็นการฝึกในตัวนะครับผมคือฝึกเล่นกับ Paquito เนี่ยแหละมันเล่นยุ่งยากนิดนึงนะครับส่วน skin มาใหม่นะครับผมระดับ collector คือยังไม่ได้ตอนนี้นะ ต้องค่อยๆค่อยๆเก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> โอ้ยยืนเลยกับซิลวาน่าแล้วเนี่ยดูท่าทางจะใช่ไหมว่าฝ่ายตรงข้ามจะเอาตัวไหนมา
No time for regret.
แล้วรอดูก่อนนะ ดูว่าซิลวาน่าจะ roam roaming ไหม มับมับรอดูครับ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ
Punch.
เฮ้ย ยืนกับซิลวาน่าครับผม งานงอกครับ ซิลวาน่าครับผม ตัวละครมันหนึ่งเล่นง่ายสองมี stun มีล็อกโหซีซีเยอะ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
The world makes way
นี่โอ้โห
who knows where he's going.
อันนี้ก็ slow เหมือนกัน รู้สึกว่ามันดูดเลือดด้วยนะ ต้องโยกหลบโยกหลบครับ skill หนึ่งครับผม Paquito นะครับผมอ่ะมาพูดถึง skill กันดีกว่าเนาะ skill หนึ่งเลยครับผม คือเป็นการต่อยหมัด โอ้โหเดี๋ยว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 เกือบเกือบตายเกือบตาย อืม skill หนึ่งต่อยหมัดจะได้โล่นะครับ แล้วต่อยถูกศัตรูอะไรประมาณนี้นะอืม ได้โล่ได้อะไรไปนะครับผมทำ damage ไม่มากครับ ตรงนี้ก็โอเคอยู่ ส่วน skill สองนะครับผมเป็น skill ทำ damage แบบระเบิดแบบแบบ burst damage อะโป้งเดียวแตกอะไรเงี้ย
It's a journey
ค่อนข้างแรงครับผม
no end in sight.
เนี่ยเห็นไหม มันจะพุ่งออกไปครับ อ่ารองเท้าอุ้ยไม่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 ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไหมวะ
Determined.
ฝ่ายตรงข้ามมัน mage กี่ตัวเนี่ยมีซิวาน่าเนี่ยซิวาน่า mage mage เนาะซิวาน่า mage เอ่อมีอะไรอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill หนึ่ง skill สองพูดไปแล้วนะคราวนี้มาดู passive ก่อนดีกว่าแล้วเราพูดถึง passive จะข้ามไม่ได้ passive ตัวละครนะครับผมเราต้องทำการปล่อย skill เนี่ยครบสามครั้ง เพื่อจะกลายเป็น bonus damage นะครับ bonus damage ก็คือ skill ของเราจะกลายเป็นอีกอีกหน้าหนึ่งอะหน้าสีแดงนะครับผมกดแล้วจะแรงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยประมาณนี้นะครับ คือแรงมาก
Life is a fight.
นี่นี่ครับผม ulti มาแล้วใช่ไหม ulti มาแล้วงัดโอ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บไว้เจ็บไว้หลบหลบหลบอือหือเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย นี่ครับผมไล่มันก่อนไล่มันก่อน ส่วน ulti นะอันนี้อันนี้ชัดเจนสุดนะครับ ulti ulti นี่คือ
My fists,
เราใช้แบบว่าพุ่งเข้าไปหาศัตรูใช่ไหมมันจะใช้เข่ากระแทกไปก่อนให้ผลักไปข้างหลังก่อน
my life.
แล้วก็ตามด้วยหมัดฟาดลงอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้ายังไม่ยังไม่เป็นขั้นขั้นแบบ สาม stack
It's the hardship.
มันจะเป็นแค่ slow นะครับทำให้ slow ศัตรูเนี่ยถ้าเป็นสาม stack อย่างเงี้ยครับผม มันจะทำการ knock up ศัตรูขึ้นฟ้านะครับซึ่งซึ่งดีอยู่นะดีนะ ดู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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดน อ่ะเราเคลียร์ creep หน้าป้อมเสร็จแล้วเรากลับบ้านไปเพิ่มเลือดครับ
Ult is not ready.
อู้เอาเรื่องอยู่ นะเสียวเสียวครับเสียว
You are stronger than your fear.
เสียว ไม่ได้ไปเล่นเลนอื่นเลย อยู่แต่กับเลนนี่แหละ
Killing spree!
เดี๋ยวเคลียร์เลนนี้เสร็จเราต้องโยกไปบ้าง แบบไปดูเล็กน้อยไปเลนกลางบ้างไปอะไรเงี้ย นี่นี่นี่ ulti ulti ตอดตอดทำให้ตกใจแล้วก็เดินหนีไปนะครับ <laughs> นั่นเอง เออ
The enemy has slain the turtle.
พยายามรีบเคลียร์รีบเคลียร์ หายไปไหนวะ เสียวๆแล้วเนี่ย เดินดูดิเดินดู ยังไม่เกิดประเด็นใช่ไหมตรงนี้
I bring hope with my very hands.
Battle spell in cooldown. Initiate retreat.
เอ่ออ้อมมาทางนี้ก่อน มันต้องมันต้องเคลียร์เคลียร์ wave ก่อน มันจะไปดักอยู่พุ่มนู้นแล้วก็แทงมา
Make
เอ้ยยาเหมือนเดิม เหมือนเดิม step เดิมครับผม รู้อยู่ครับผมแต่ว่าทำไม่ได้ <laughs> คือบางทีเราอาจจะหลบพลาดแบบพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็โดนโดนบ้างอ่ะโดน stun บ้างโดนอะไรบ้างครับผม
It's a journey with no end in sight.
หรือมันกระโดดเข้า มาเนี่ยอย่าง เงี้ย ซิวาน่าเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับการซ่อนตัวมากๆครับผมซ่อนตัวแบบว่า stealth เอานะ stealth ศัตรูโดดเข้ามาแทง stun แล้วก็ ulti อะไรเงี้ยนี่อย่างเงี้ยโอ้โหตายแล้ว เอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเลือดลดวะสะท้อนโอ้สะท้อนนะไม่มี damage นะตีไม่ค่อยเข้าครับผมต้องการ damage มากตอนนี้ผม มันต้องออกให้ได้เอ่อเจาะเกราะครับปืนเจาะเกราะสีส้มนะครับ
Killing spree!
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าเป็นเปอร์เซ็นต์เข้าลึก เราต้องได้ตัวนั้นก่อนนะอย่างงี้มันยังไม่ได้เลยเครียดมากครับนี่นะของ damage ก็เริ่มมาแล้ว
Mega kill!
แต่ว่าตอนแรกผมจะต้องออกเป็นขวานดูดเลือดนะครับ
Initiate retreat!
ขวานดูดเลือดเป็นขวานที่อ่ามันจะเขียนว่าเอฟเฟกต์ดูดเลือดนะครับผมก็คือการตีใช้ skill นะครับใช้ skill จะเพิ่มเลือดนะครับผม นี่โอ้โหเหมือนกับมีประเด็นอะไรกันนะ <laughs> ขอดูด้วยได้ไหมอยากรู้เรื่องอะ ไม่มีอะไรใช่ไหม
I bring hope with my very hands.
อันนี้คือเดินมาเช็คดูเต่านะครับยังไม่มีใครตีเต่าอะไรทั้งสิ้นนะ นี่ stack เปิดเป็น stack สีแดงนะครับผม อ่าท่านผู้ชม จะสังเกตเห็นไหมว่าเวลาผมเป็น
It's the hardships
stack สีแดงมันจะมี cooldown อยู่ข้างๆโอ้โหเออเจ็บเจ็บเจ็บ cooldown ครับผม cooldown อยู่ข้างๆตรงขอบ skill เห็นไหมครับนั่นเขาเรียกว่าการนับ cooldown ของ skill หลักก็คือสีเหลืองๆอ่าเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะให้สังเกตดีๆนะครับผม มันจะมีการนับ cooldown ด้วยนี่นี่ครับผม โอ้โหอุ้ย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  โยกมาเห็นไหมครับมันมีการนับ cooldown ulti เห็นไหม เออนั่นแหละ ถ้า cooldown ตรงนั้นมัน มันมันมันโหลดเสร็จแล้ว เออมันเต็มอ่ะเออ
Why take the punch if you can dodge it?
โอเค ก็คือ cooldown เสร็จนะครับผมจะพูดยังไงดีวะ <laughs> อธิบายยากเลย <laughs> แต่ว่าเล่นเองครับผมเล่นเองมันง่ายกว่า คือ skill อ่ะเข้าใจง่ายเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มีคนอยู่ครับผมมีคนอยู่ครับ เข้าเข้าใจง่าย skill เข้าใจง่ายมากแต่ว่ามันยากตรงวิธีการเดินเกมนะครับตัวนี้วิธีเดินเกมวิธีการ โยกไปโยกมาอะไรเงี้ยเออปรับ step กับการกด skill ที่แบบ เออหมัดบ้างพุ่งบ้างเอ้ยมาแล้วมาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่เป็นไงครับผมโยกหลบไงล่ะ โอ้โห นี่นี่ต่อไปครับต่อไปนี่ผมเปลี่ยนไปรองเท้ารองเท้ารถไอ้ ต้านสถานะ
The world makes way for the man who knows where he's going.
นะครับกันเวทเพราะว่า ศัตรูเป็นเวทซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ นี่ครับโยกไปโยกไปครับ อือหืออือหือโยกใส่โยกใส่ โอ้โห โอ้โหนี่เลยนี่เลย แหม มัน recall ใส่กันได้ยังไง เนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ยอยากเจอของดี ใช่ปะล่ะ
Every scar of mine is a badge of glory.
เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนเนี้ยถ้าเรามี damage ของเจาะเกราะนะผมบอกเลย ชิวๆ <laughs> ตัวละครนี้ต้องการมากครับผมไอ้ปืนสีส้มนะ ถ้า ได้มาเนี่ยผมจะตีได้ลึกกว่านี้โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
Learn from defeat.
ลบก่อนลบโอ้โห ได้ได้โอ้มัน recall ใส่กูด้วย <laughs> เรื่อง เออมาแล้วเริ่มมาแล้วของ damage เริ่มมาแล้วฮะ
Are stronger than your fear.
แทบไม่ได้ ไปเล่นกับเพื่อนเลยตอนนี้แบบนัวเนียมากเลย ล็อกเป้าหมายครับผม ต้องเล่นแต่ซิลวาน่าแล้วแหละมา เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนอยู่
No time for regret.
มันต้องไปช่วยบ้างเอ อเล่นกับโอ้ยอัตลัสอัตลัสเกือบตาย เกือบตายไหมล่ะแอตลัสรอดไหมแอดนี่อ้าวต่อเลยจึ๊บแตกครับผม เป็นยังไงครับผมรีคอบ้าง recall บ้าง recall บ้าง
Are stronger than your fear.
นี่ recall ไก่กุ๊กกุ๊ก เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะอย่าไปทำ <laughs> ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ผมบอกว่า ทำไปเถอะแบบ เขาอยากทำใส่เราก่อนนะเออ
I bring hope with my very hand.
มาครับ recall ไปแล้วก็ เดี๋ยวจะ recall ต่ออีกนะถ้าเกิดยังไม่เกิด <laughs> หลอกเล่นเอาป้อมไม่แตกครับผมป้อมไม่แตกจะไปช่วยเพื่อนละมา วิ่งครับผมวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปไปดูดิ นี่ครับโยกใส่โยกไม่โยกใส่ครับผม skill ไม่ต้องห่วงนะ cooldown ulti อยู่แค่ไม่กี่ไม่สิบวิอะประมาณสิบกว่าวิอะเออประมาณนั้น
Resilient, strong, and determined.
สิบห้าสิบสี่สิบห้าวิเออประมาณนี้ก็เร็วอยู่นะ ถือว่าเร็วนะครับผมถือว่าเร็ว skill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอ๋
Learn from defeat.
โอ้โห ดีนะทีมเรามีแบบตัวตัวพิวๆเยอะอะ ตัวพิวเยอะมันก็เลยแบบโอเคอยู่มาแล้ว
My fists,
อุ้ยลูกรัก
my life.
มาเลยครับผมเล่นมาหลายเกมแบบผมไม่ค่อยแบบ ได้ทองเท่าไหร่นะ ได้แต่เอ่อทองแดง <laughs> ว่าเล่นยากจริงครับเล่นยากจริงตัวนี้ ยากพอสมควร นี่นี่โยกใส่โยกใส่โยกใส่โยกโยกโยก skill หมด skill หมด โยกใส่แตกโยกใส่แตกเฮ้ย double kill โยกใส่แตกต้อง recall ไก่กุ๊กกุ๊ก กลับบ้านดีกว่าไม่ recall ก็ได้
It's a journey with no end in sight.
นี่ต่อไป ครับผม ตัดเลือดครับผมเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าซิวาน่าดูดเลือดแรงมากนะครับดังนั้นเราต้องตัดเลือดเขาครับ เนี่ยตัดเลือดไปเลย damage ก็มา
Every scar of mine is a badge of glory.
ยิ่งได้ดาบเขียวนี่อุ้ยของชอบ นี่นะนี่นี่นี่เคลียร์เลน
Life is a fight.
ก่อนจะเข้าไปตีศัตรู เนี่ยต้องแบบ
Try to be the winning side.
พยายามเก็บ stack ให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ อันนี้ผมแนะนำไว้ก่อนนะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานของมันอยู่แล้วนะครับ โอเคบ้าแล้ว เชียวมา
I earn respect with my fists.
ซิ วาน่ามาแล้ว ยังไม่อยากเล่นตรงนี้
Roll with the punches.
สุ่ม ตุ่มตุ้มโอ้ยเห็นหมดเลย ตอนนี้พวกข้างล่างพวกซิลวาน่าพวกอะไรก็เริ่มเห็นเราแล้ว อืมเห็นเราอย่างนี้แปลว่าเขาก็จะเริ่มออ เริ่มออแล้ว รวมตัวรวมตัวกันไปเป็นกลุ่ม รวมตัวกันมา เออ เฮ้ยข้างล่างยังไม่จบว่ะมันจะจบป้อมให้ได้ยังไง ไปไปไปจัดการไปกันจัดการมันจัดการมัน
Make every move count.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยกูชอนรอดไหมเออมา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 ดิมาดิมาดิโอ้โหจะดูดเลือดเหรออ้อมมานี่อ้อมมานี่แตกครับผมเฮ้ยเฮ้ยแลนสล็อตแลนสล็อตมาทำไมอ้าวแลนสล็อตอ้าวรอดได้ไงวะกูรอดได้ไงตายตายเหมือนเดิมตายไหมวะเฮ้ย cooldown cooldown skill สองงัดมาหนึ่งทีเฮ้ยเอาไปเฮ้ยรอดเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้อง recall ไม่แม่งรอดได้ไงวะโอ้โหปาฏิหาริย์ โอ้โห นี่เขาห้อยพระอะไรวะเนี่ย
It's the hardships I went through that built me up.
ปากิโต้เขาห้อยพระวัดไหนเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย จริงๆอ่ะมันจะไม่รอดแล้ว <laughs> รอดได้ไงวะ ภูมิใจ โอ้ นี่แหละข้อดีของการที่แบบใช้ cooldown แบบเร็วๆนะครับผม เออเจ็บๆ <laughs> เออเอาเข้าไปอ่ะไม่เคลียร์
It's a knockout.
creep แล้วก็ดีเฉยละไม่มีหรอก
An ally has been slain.
ตอนแรกอ่ะผม จะว่าจะใช้เป็นเซตแบบลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละมันต้องออกอย่างนี้ละ ทีมเขาตึงอยู่นะ นี่นี่
Legendary.
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดครับ เตรียมโยกเตรียมโยกใส่ นี่ครับผมนี่เออเกือบโดนนะเมื่อกี้ ดีอะเนี่ย อ่าเคลียร์เลนเคลียร์เลน ไล่คลิปไล่คลิป
Make every move count.
ป่า อืมโอเค อ่ะอ่ะ
Learn from defeat.
ฟาร์มคลิปไปเรื่อยเร่งฟาร์ม แต่ตอนนี้เริ่มนำแล้วเริ่มดีแล้วสถานการณ์เริ่มกลับมาปกติดีเหมือนเดิม
I earn respect with my fists.
ซ่อนตัวไว้ก่อนนะครับผมเก็บ stack ไว้ครับผม เดี๋ยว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 
An ally has been
อืม อุ้ยเห็น เห็นเราด้วย
enemy has been slain.
นี่ stack เต็มแล้ว stack เต็มแล้วต้องหมัดเดียวจอดครับผม ของดีอ่ะ <laughs>
Legendary! Your team destroyed a turret.
เฮ้ยทำไม assist เราน้อย จังเลยครับผม น่าจะได้เยอะกว่านี้อ่ะเคลียร์ขายของครับผมเอาเป็นเอ่อขี้เคียว slow เอ้ยเบียร์เคียว slow <laughs> ทุยมันเป็นเคียวลด cooldown ครับผมตีลด cooldown ฆ่าศัตรู ได้จะ
Your team destroyed a turret.
จะทำให้วิ่งเร็วเออประมาณนี้ โคตรดีโคตรดี
Ult is not ready.
เราก็จะได้ลด cooldown เพิ่มมาอีกนะ
It's the hardships I went through that built me up.
ตอนนี้ cooldown เรา จะประมาณ สิบใช่ไหมก็จะ เป็นยี่สิบเนาะ
Clear up lanes.
ตัวคนนี้ตัวนี้มันไม่ใช้ mana นะแบบว่า cooldown เร็วยิ่ง
No time for regret.
ดี ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ให้ดูเลยปั๊บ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  ใส่ครบชุดนะเต่ายังไม่ตายอ่ะเต่าน้ำน้อยอ่ะ
Request backup. Okay.
<laughs> นี่ครับผม เออเออ นี่แหละนั่นแหละ
Every scar of mine is a badge of glory.
นั่นแหละนั่นแหละ อืมอืม วิ่งมาเคลียร์เคลียร์ปุ๊บอ่ะวิ่งกลับไป โอ้ยหุยทำอะไรกัน น่ะ
I bring hope
อยากไป ด้วยอ่ะ
to my very hands.
ทันไหมอ่ะ อุ้ยเกือบโดน
Gather at the Lord!
อ่ะแตกเต็มแล้วครับผมมา มีใครอยู่ไหมเอ่ยไม่มีอะไรใช่ไหมเอ่ย ไม่มีก็ไม่เป็นไรไป
Life is a fight. Try to be the winning side.
อือหือจบป้อมเลยแล้วกันนะ
Legendary!
จบไปนะจบไปนะเออนั่นแหละสวยงาม
Destroyed a turret!
เฮ้ย
It's a journey with no end in sight.
เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราล้อมแหลมอย่างนั้น <laughs> เอาดีฮะเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเห็นลานสล็อต
Initiate retreat!
เกือบโดนอีกแล้ว ร้านสล็อต
You are stronger than your fear.
ไหนวะ โอ้โห เจ็บๆเลยอะ นี่ โหเบื่อเบื่อโนวาเลียมาก <laughs> สมควรแล้วที่เขาแบนอะ
If you can dodge it.
เออเรา cooldown มาแล้วผมมาต่อไปครับผมเอาเป็นดาบเขียวครับผมเนี่ยดาบเขียวเนี่ยแบบ boost damage เยอะๆเลย วิ่งเร็วด้วยนะโคตรชอบ
Double kill.
เล่นดาบเขียวสองเล่มก็ดีเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เรา cooldown สำคัญมาก เน้นเข้าจังหวะ
Hey. Request backup.
อืม
Fists. My
เอาจบจบจบนี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาหลอดก่อนเอาหลอดก่อนเร็ว แตกแล้วมับ
An ally has slain Lord.
คากุระดันเลนเหรอ เออก็ดีเหมือนกันเขาวิวับดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คากุระโดนซิวาน่าไล่แล้ว
On my way.
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
Resilient, strong, and determined.
กำลังไปเฮ้ย stack เต็มแล้วเนี่ยอ้าวมันโดนแล้ว ulti แล้ว ulti แล้วหวานสิครับอย่างนี้ตามไปแล้ว
Hello, motherfucker.
นี่นี่เอาดิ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 แตกสิครับผมแตกสิครับผมเป็นไงล่ะครับ ต้องเจอผม
Your team destroyed a turret.
นี่อู้ damage มาแล้ว มาเพิ่มอีกแล้วดับเขียวมาครึ่งหนึ่งแล้วมาแล้ว เจ็บๆอะครับ เอาอีกแล้วเบื่อเบื่อ เคลียร์เคลียร์คลิปเคลียร์ เลน
Roll with the punches.
Enemy has been slain.
A knockout!
Killing spree.
โอ้โหผิวผิวไหวดังสายน้ำแต่ละคนเก่งๆกันเลย เนี่ยอยู่กับคนเก่งเราก็ drop ธรรมดาแหละวันแล้วเฮ้ยขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยโอ้ย จบแล้วละจบแล้วละพอเถอะ
Team destroyed
สงสารเถอะ เออนั่นแหละจบแล้ว นะครับผม เล่นตามก็ได้นะครับผม <laughs> อันนี้ไม่ไม่ใช่อะไรแล้วออกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะออกตามสถานการณ์นะครับโอ้โหเงิน
Victory!
ได้เงินนะเสียดายมากครับผม ไม่ค่อยได้ออกไฟนะฮะ